ค่ะ ก็มาดูในเรื่องของหลักการทำงานของกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงนะคะ ในการดูหลักการทำงานของกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงนะคะ เดี๋ยวครูจะให้พวกเราดู ลักษณะของกล้องจุลทรรศน์ก่อนนะคะ ก็ทบทวนนะคะเกี่ยวกับโครงสร้างของกล้องจุลทรรศน์นะคะ เกี่ยวกับส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์ว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีที่ครูจะโฟกัสนะคะก็คือ เลนส์ใกล้ตานะคะ แล้วก็เลนส์ใกล้วัตถุแค่2อัน ก็คือเลนส์ใกล้ตาแล้วก็เลนส์ใกล้วัตถุ นะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะว่าเลนส์ใกล้วัตถุเนี่ยมันจะมีหลายขนาดถูกไหม แต่เวลาเราใช้จริงๆเนี่ยเราจะใช้แค่ขนาดเดียวนะคะ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าครูเนี่ย หันนะคะ หันกล้องจุลทรรศน์ลงมาในลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อที่จะให้เราเนี่ย สังเกตเกี่ยวกับการทำงานนะคะของกล้องจุลทรรศน์เนี่ยได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ครูก็หันมาในลักษณะนี้นะคะ ตอนนี้พวกเราพอจะนึกภาพออกไหม มันก็จะดูเยอะๆหน่อยเนาะ มาดูภาพนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดทีละส่วนนะคะ ถ้าเราจะเห็นว่าตรงนี้มันคือเลนส์ใกล้ตาถูกไหม ตรงนี้ก็คือลูกตาของเราใช่ไหมคะ แล้วเลนส์ที่เราใช้ดูตรงนี้ก็คือเลนส์ใกล้วัตถุ เห็นไหมคะ ทีนี้เนี่ยครูจะให้ดูว่า ถ้าเราเอามาเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบว่าให้เป็นเลนส์ใกล้ตาเนี่ย ก็คืออันนี้นะคะ ครูเอามาขยายให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเลนส์ใกล้วัตถุมันก็คืออันนี้ เข้าใจไหม พอจะนึกออกไหมคะ ก็ในการเกิดภาพนะคะ จากกล้องจุลทรรศน์เนี่ย ในการเกิดภาพเนี่ย เวลาเรามองเห็นวัตถุเนี่ย มันก็จะต้องมีแสงนะคะ ไปตกกระทบวัตถุ แล้วก็มาสะท้อนเข้าสู่ตาเรานะคะ ก็เป็นหลักการเดียวกับการทำงานของกล้องจุลทรรศน์นะคะ นั่นก็คือมันต้องใช้แสงนะคะ ใช้แสงเนี่ยในการ ตกกระทบมาที่เลนส์ใกล้วัตถุนะคะก็คือตรงนี้ แล้วก็เลนส์ใกล้ตาก็คืออันนี้ พอจะนึกออกไหมคะแล้วอันนี้ในตาเราก็มองภาพอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้ ครูจะตัดก็คือจะให้เราโฟกัสเฉพาะส่วนของเลนส์เท่านั้นนะคะจะให้ดูว่าเวลาแสงเนี่ย จาก แสงตกกระทบวัตถุนะคะแล้วก็หักเหเข้าสู่เลนส์นะคะจนกระทั่งทำให้เกิดภาพเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ทีนี้ก็จะให้ดูภาพนี้นะคะครูจะขยายให้ใหญ่ขึ้น มันก็มีคำอธิบายนะคะหลายอันเลย แต่ว่าเดี๋ยวให้เรา ดูทีละส่วนเนาะ ทีนี้ถ้าเรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ โดยในการเห็นภาพจากกล้องจุลทรรศน์เนี่ยมันก็เริ่มจากเราวางวัตถุถูกไหมคะ วัตถุเนี่ยก็จะเป็นอันสีเขียวตรงนี้ นะคะซึ่งวัตถุเนี่ยรูปร่างเป็นยังไงมันก็จะเป็นลูกศรนะคะ เป็นลูกศรสีเขียวนี่เห็นไหมครูระบายสีให้ชัดขึ้น ก็จะต้องมีแสงเนี่ยไปตกกระทบวัตถุนะคะแล้วมันก็เกิดการหักเหของแสงผ่านเลนส์แล้วก็ทำให้เกิดภาพนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูทีละขั้นตอนว่ามันมีการหักเหผ่านเลนส์ได้ยังไงบ้างนะคะ โดยเริ่มจากแสงนะคะ แสงเนี่ยมันตกกระทบมาที่อะไรเป็นอันดับแรก ให้เราโฟกัส มาที่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือเลนส์ใกล้วัตถุ เห็นไหมเลนส์ใกล้วัตถุเนี่ย มันก็คืออันนี้เลยเห็นไหมคะ เริ่มแรกเลย เนี่ยนึกออกไหม อันนี้เป็นวัตถุแล้วก็เป็นแสงเนี่ยไปตกกระทบที่เลนส์ใกล้วัตถุนะคะ ทีนี้พอตกกระทบมาที่เลนส์ใกล้วัตถุครูขยายให้ใหญ่ขึ้นนะ เราพบว่าแสงเนี่ยมันก็จะเกิดการหักเหนะคะ ซึ่งการหักเหของแสงเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนต่อในระดับม.2 นะคะแต่ในส่วนของม.1 เนี่ยครูจะอธิบายนะคะเกี่ยวกับ การเดินทางของแสงแบบง่ายๆนะคะให้เราเห็นว่าแสงเนี่ยมันตกกระทบเลนส์แล้วมันก็มีการหักเหนะคะ ก็เส้นนี้เส้นสีดำเนี่ยก็จะเป็นลำแสงนั่นเองนะคะ ลำแสงเนี่ยมันก็จะตกกระทบมาที่เลนส์ใกล้วัตถุนะคะก็คืออันนี้ ตกกระทบมาปุ๊บ พอตรงนี้นะคะเราเรียกว่ามันจะมาอยู่ที่ตรงนี้ก็คือ จุดกึ่งกลางเลนส์นะคะ พอตกกระทบมาที่จุดกึ่งกลางเลนส์ตรงนี้มันก็จะมีการหักเหนะคะ หักเห แล้วก็ <coughs> พอหักเหแล้วนะคะ มันก็จะเกิดจุดตัดนะคะ แล้วทำให้เกิดวัตถุ นะคะ นี่แหละก็จะเป็นวัตถุที่เกิดขึ้นจากเลนส์นะคะ ซึ่งถามว่าเลนส์ที่เราใช้ ดูกล้องจุลทรรศน์เนี่ยมันมีกี่อันคะ มันมี2อันถูกไหม อันนี้เลนส์ใกล้วัตถุแล้วมันก็มีเลนส์ใกล้ตาใช่ไหมคะ ซึ่งครูอธิบายในตอนแรกว่า มันจะมีการหักเหของแสงนะคะ ตกกระทบมาที่เลนส์ใกล้วัตถุ ก็คือพูดง่ายๆตกกระทบแล้วก็หักเหทำให้เกิดภาพนะคะ ก็คือภาพนี้ แล้วก็มาเกิดเป็นภาพนี้ ถ้าเราสังเกตนะคะ ลูกศรสีเขียว หัวลูกศรสีเขียว แล้วก็หัวลูกศรสีแดงเนี่ย มันจะมีการกลับหัวนะคะ เพราะฉะนั้นภาพเราเรียกว่าเป็นภาพแรกนะคะ ที่เกิดจากเลนส์ใกล้วัตถุนะคะ จะเป็นภาพจริงหัวกลับ ขนาดขยายใหญ่ขึ้นนะคะ ทีนี้ ถามว่ามันใหญ่ขึ้นเนี่ย เราก็จะเห็นภาพไม่ชัดเจนนะคะ มันก็จะมีเลนส์อันที่สองนะคะ นั่นก็คือเลนส์ใกล้ตานะคะ เลนส์ใกล้ตาก็คือตัวนี้นะคะ ซึ่งเลนส์ใกล้ตาเนี่ย มันก็จะ มีการเดินทางของแสงนะคะ ก็คือ จะมี แสงนะคะ ได้ไหม ภาพแรกที่เกิดจากเลนส์ใกล้วัตถุเนี่ย นะคะ เป็นภาพ จริงหัวกลับในลักษณะนี้นะคะ แล้วอันเนี้ยภาพแรกเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นวัตถุของเลนส์ใกล้ตาอีกทีหนึ่ง ก็คือเป็นลักษณะเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพ ตอนที่1นะคะ วัตถุก็จะเป็นภาพของเลนส์ใกล้วัตถุ แล้วก็หักเหนะคะ ผ่านเลนส์ใกล้วัตถุแล้วมันก็จะมาเกิดภาพ แสงจากภาพแรกที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นวัตถุของเลนส์ใกล้ตาอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่ง มันก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีการหักเหของแสงนะคะ ผ่านจุดกึ่งกลางเลนส์นะคะ แล้วก็ เกิดภาพนะคะ ทีนี้ ในเลนส์ใกล้ตาเนี่ยนะคะเราพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยขนาดของเลนส์2อันนี้มันไม่เท่ากันนั่นเองนะคะมันก็เลยทำให้เกิดภาพที่มีลักษณะไม่เหมือนกันอย่างภาพแรกที่เราได้จากเลนส์ใกล้วัตถุก็จะเป็นภาพหัวกลับเห็นไหมคะขนาดขยายใหญ่ขึ้นแต่พอเลนส์ใกล้ตานะคะที่มีขนาดเลนส์ กำลังขยายของเลนส์มากขึ้นเราจะเห็นว่ามันอันใหญ่กว่าเนาะถ้าเราดูง่ายๆนะคะมันมีกำลังขยายมากขึ้นมันก็จะทำให้ขยายภาพอันนี้ ได้ใหญ่ขึ้นนั่นเองก็คือจากภาพเล็กๆตรงนี้แหละค่ะทำให้เราเห็นภาพจากกล้องจุลทรรศน์ที่มีลักษณะเป็นขนาดใหญ่นั่นเอง หรือตามขนาดที่เรากำหนดนะคะอย่างที่ครูบอกว่า เซลล์แต่ละชนิดเนี่ยเราจะใช้ดูภาพจากกล้องจุลทรรศน์เนี่ยมันก็จะมีกำลังขยายไม่เท่ากันแต่โดยทั่วไปหลักการทำงานมันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะทีนี้ มาดูภาพที่2นะคะที่เราได้จากเลนส์ใกล้ตาเราพบว่า หักเหนะคะมันเกิดการหักเหเห็นไหมคะ แล้วก็ เกิดจุดตัดที่ตรงนี้นะคะถ้าเราเรียนในตอนม.2 ก็เดี๋ยวค่อยไปศึกษาเพิ่มเนาะเกี่ยวกับการเดินทางของแสงนะคะแต่ให้เราเข้าใจว่าอันนี้แหละเห็นไหมมันก็หักเหแล้วก็มาเกิดภาพที่นี่เป็นภาพสุดท้ายนะคะก็จะเป็นภาพเสมือนหัวกลับ นะคะที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เห็นไหมอันนี้ก็คือภาพสุดท้ายอันนี้คือภาพแรกนะคะทีนี้ครูจะให้ดูว่า ระยะภาพนะคะกับ เลนส์ใกล้ตาที่เราดูเนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่ ถ้าเราสังเกตตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้ภาพที่เกิดเห็นไหมภาพที่เกิดก็คือตรงนี้นะคะแล้วเลนส์ใกล้ตา มันก็อยู่ตรงนี้ถูกไหม ซึ่งเขาวัดแล้วนะคะระยะภาพที่เกิดขึ้นกับเลนส์ใกล้ตาตรงนี้ อยู่ที่ระยะเท่าไหร่คะ25 เซนนะคะ25 เซนตรงนี้แหละมันจะเป็นระยะที่พอเหมาะพอดีนะคะที่มันเราเรียกว่ามันมีความยาวโฟกัสที่ชัดเจนมากๆนะคะที่จะทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดนะคะก็คืออันนี้สำหรับคนที่สายตาปกตินึกออกไหมปกติเนี่ยก็คือ25 เซน นะคะซึ่งถ้าเราครูให้ความรู้เพิ่มนะคะเหมือนคนที่สายตาสั้นเนี่ยความยาวโฟกัสของเขาก็เป็นยังไงคะ ไม่ถึง25 เซนอาจจะแค่20 เซนนะคะ เขาก็เป็นยังไงเวลามองภาพเนี่ยเขาก็ต้องก้มหน้าไปดูใกล้ๆเราสังเกตไหม ก็จะทำให้ความยาว ระยะตรงนี้มันจะเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะ นั่นก็คือเป็นลักษณะของคนที่สายตาไม่ปกติ ก็คือสายตาสั้น ในลักษณะของสายตาสั้นเนี่ย ก็คือเขาต้องปรับความยาวโฟกัส ก็คือเขาแก้ไขยังไงคะ เขาก็จะเปลี่ยนขนาดของเลนส์นะคะ ให้เป็นเลนส์อะไร ให้เป็นเลนส์เว้านะคะ ก็คืออันนี้ครูอธิบายโดยสรุปไปก่อนนะคะ เลนส์เว้าเนี่ยทำให้ความยาวโฟกัสก็คือมันยืดไปถึง 25 เซน เขาก็ต้องใส่เลนส์เว้านะคะ ก็คือมันจะทำให้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น แต่คนสายตายาวเนี่ย สายตายาวก็คือความยาวโฟกัสของเขาเนี่ยเลย 25 เซนไปนั่นเองนะคะ ถ้าเราสังเกตว่าคนสายตายาวเนี่ย เวลาเขามองตัวหนังสือเนาะ เขาก็จะต้องเป็นยังไงคะ เขาก็จะต้องถอยหน้าออกมาอีกใช่ไหมคะ เพื่อที่จะทำให้ความยาวโฟกัสมันอยู่ที่ 25 เซนพอดี แล้วก็ทำให้เห็นภาพได้ชัดขึ้นนะคะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่า ถ้าเป็นสายตายาวเนี่ย เขาใช้เลนส์อะไร สายตายาวก็จะใช้เลนส์นูนนั่นเองค่ะ นะคะ เพื่อปรับความยาวโฟกัสให้อยู่ที่ 25 เซนพอดี โอเคนะคะ วันนี้ก็พอจะเข้าใจไหม ทีนี้ครูก็มาสรุปนะคะ หลักการทำงานของกล้องจุลทรรศน์นะคะ ก็คือแสงจากหลอดไฟนะคะ ตกกระทบวัตถุนะคะ มันก็จะเกิดวัตถุนะคะ แล้ววัตถุที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็จะเป็นภาพให้กับเลนส์ใกล้ตาอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเลนส์ใกล้ตาก็ขยายต่อจนเป็นภาพสุดท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปว่า ภาพที่เกิดจากกล้องจุลทรรศน์นะคะ ก็จะเป็นภาพเสมือนหัวกลับขนาดขยาย ตะกี้ที่ครูอธิบายพวกเราเนี่ย เราจะเห็นว่า เรารู้จักแต่ว่าโอเคนะ มันเป็นภาพหัวกลับใช่ไหมคะ แบบนี้ เนาะ แต่มันจะเกิดภาพสมมุติว่าง่ายๆ ครูเอาตัวอักษร ถ้าเป็นอักษรกอไก่นะคะ เราพบว่ามันจะมีการสลับจากซ้ายไปขวาด้วย อันนี้ข้อสอบจำแม่นๆนะจ๊ะ ก็คือลูกศรเนี่ยเราจะเห็นการสลับภาพไม่ชัดใช่ไหม แต่ถ้าเป็นตัวอักษรนะคะ ก็ให้เรามาดูมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็คืออย่างกอไก่เป็นแบบนี้ใช่ไหม กอไก่เป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นหัวกลับ แต่มันจะสลับจากซ้ายนะคะ ด้านนี้ด้านซ้ายเนาะ ก็สลับจากด้านซ้ายไปขวาด้วย อันนี้ก็สอบเนาะมันก็เราก็ต้องแบบว่าอาจจะใช้นึกนิดนึงนะคะจินตนาการนะคะหรือลองวาดดูว่านะมันหัวกลับหรือว่ามันซ้ายพลิกจากซ้ายไปขวายังไงนะคะหรืออย่างเช่นตัว E เห็นไหมตัว E พอมาพลิกสลับมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็กลับจากซ้ายไปขวานะคะหรือขอไข่ ขอไข่ก็กลับหัวแล้วก็ ขอไข่ก็หัวกลับแล้วก็จากซ้ายไปขวา เห็นไหมคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นหลักการทำงานของกล้องจุลทรรศน์นะคะสรุปก็คือ วัตถุนะคะแสงจากวัตถุตกกระทบเลนส์ใกล้วัตถุนะคะแล้วก็เกิดภาพแล้วก็จะเป็นภาพของเลนส์ใกล้ตาแล้วก็สุดท้ายก็เกิดภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพเสมือนหัวกลับขนาดขยายใหญ่ขึ้นนะคะและก็สลับจากซ้ายไปขวานะคะได้เลยแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะวันนี้เรียนวิทย์กับครูอ้อยก็ไปก่อนจ้าแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย